พนักงานต้อนรับของสวนสัตว์สามหมูซ่า เชื่องมากด้วย
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแล้วก็อยู่กับช่อง
สามหมูซ่า channel นะคะ
วันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวอะไร
โอ้ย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 
น่ารักเองค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าน้องน่ารักค่ะ คือใส่ไก่ซิลกี้นะคะ แล้วเราจะพาทุกคนไปดูอะไรเลย
ต่อว่ากันนะครับ
สวนสัตว์ของสามหมูซ่า
สวนสัตว์ของสามหมูซ่าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ในนี้เย็น
โอ้ สวนสัตว์ของสามหมูซ่านะคะ มีอะไรบ้าง และตัวนี้นะคะ ที่มีสีสันสวยงามแบบนี้ก็คือ
สายฟ้า
นกแก้ว sun conure ค่ะ เขามีชื่อว่าสายฟ้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นมีแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้เช็คเพศนะคะว่าเป็นเพศอะไร
กูจะอยู่มาสามสี่ปีแล้ว
แต่เราเลี้ยงมาสามปีกว่าละ
แต่พระมัน
จะสี่แล้ว
พูดอะไร
ใช่ไหมใช่ไหมถูกต้องถูกต้อง
สายฟ้าชอบเต้น
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะคะ
แล้วแก้ว
ไม่ขอบตานะคะตัวนี้คือตัวเมีย
ขอบตา
ตัวนี้คือตัวผู้
คือตัวผู้เนี่ย
โอ้
จะไม่ค่อยดุเพราะตัวเมียเนี่ยเขาเขา
เขาหวง
ตอน เขาห่วงรัง
หวงรังมากกรงนี้นะคะก็คือเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาเหมือนกันนะคะ จะเป็นสีฟ้าๆแล้วก็ม่วงนะคะกรงนี้ก็คือเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาเหมือนกันนะคะกรงนี้นะคะคือ Forpus นะคะ ซ้ายมือคือ pied blue turquoise แล้วก็ขวามือเป็น pied dilute turquoise นะคะ
เราขอบ
คู่นี้ผู้เมียนะคะกรงนี้นกหายค่ะ แต่ว่านี่ในนี้มีน้องกำลังไข่อยู่ น้องไข่มาแล้วสามฟองเลย และกรงนี้ก็คือ นี่เลยเจ้าก้อนเมฆก้อนเมฆ
ตอนที่เซอร์ไพรส์วันเกิดที่
คือตอนนี้เขาจะห่วงตัวเมียนะคะ เพราะตัวเมียกำลังกกไข่อยู่นะคะ ไข่มาแล้วห้าฟองเลย และนี่นะคะคือคนมาเที่ยวที่สวนสัตว์บ้านของเรานะคะทุกคน และเขาก็ได้เอานกออกมาเล่นแบบในคาเฟ่บ้านเราได้สบายเลยนะคะ เห็นไหมเชื่องมากด้วย คือหลายๆตัวก็เชื่องอยู่แต่ว่าในอยู่ในช่วงแบบกกไข่อยู่ก็เลยไม่กล้าเอาออกมา
แต่ว่า นี่นี่บิงซู
ตัวนี้เลยคือเป็นตัวโปรดของน้องหอมนะคะคือ
แล้วพูดได้ด้วย
มองนะคะพูดได้ด้วย เขาจะพูดประจำคือสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บโกโกว วาอะพูดได้ไงอะ
ไม่ใช่พูดโกโกวา
พูดโกโกวาได้ด้วย
เหมือนพูดทุกวันไงดูทุกวัน
เหมือนน้องหอมดูทุกวันแล้วก็วาดรูปให้ดูทุกวันใช่ไหม
และสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อกี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วมีตัวไหนอีกไหม
เออ
อ๋ออีกกรงนึงนี่ไงกรงนี้กรงนี้กรงนี้ก็คือ Forpus นะคะ จะเป็นโคบอลกับโคบอลกรงนี้เพิ่งไข่ไปแล้วก็
แล้วจ่ายลูกมาเป็นเมิร์ฟด้วย
จ่ายลูกมาเป็น morph เป็น dilute cobalt อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ทะเล ได้ออกมาเที่ยวแล้วสนุกสนานมาก ใช่ไหมทะเล นี่ตัวนี้ก็
มีห้วยมัว
เอาห้วยมัวมาล่อนกออกจากกรงนี่นอกจากนกแล้วนะคะสวนสัตว์นี้ก็ยังมี
เต่า
เต่านะคะเต่าญี่ปุ่นนะคะ
ใช่เต่าญี่ปุ่น
เราเลี้ยงมาประมาณสามปีได้แล้วเนี่ย
เต่า เต่าญี่ปุ่นธรรมดา
สามปีตัวเท่านี้
นี่สามปี
จับมือด้วย
ตัวเท่าใหญ่กว่าเหรียญอีก ดูดิ เต่าท้องอะมีเลย
ก็แบบจากตัวเล็กๆนะ คือพี่โต้บอกว่าพี่โต้ศึกษามาคือถ้าพื้นที่ใหญ่เขาก็จะตัวใหญ่แต่เนี้ยเขาเลี้ยงอยู่ในกล่องไงเขาก็จะอยู่อย่างนี้ ตัวไม่ใหญ่มาก นี่เลยค่ะ นักท่องเที่ยวค่ะ ที่นี่ก็จะมีไก่ซิลกี้คอยต้อนรับเลยค่ะ เห็นไหม ไก่ซิลกี้ตัวนี้อ่ะก็มีชื่อว่าน่ารักอ่ะ นักท่องเที่ยวชอบไหมคะ ชอบใช่ไหมคะ เดี๋ยวซื้อมาอีกสิบตัวเลยนะคะ ไหนเกาะคอนนี่น้ำเอาเอาน้องเกาะคอนสิน้องเกาะคอนได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นคอนไว้ยืนให้น้องยืนแล้วก็กินอาหาร
น้องไม่เล่นเซิร์ฟสเก็ตเลยเหรอ น้องเล่นสเก็ตบอร์ด
นี่น้องไก่ซิลกี้ พนักงานต้อนรับของสวนสัตว์สามหมูซ่า คือน้องอะฟักไข่ออกมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องออกมาเป็นตัวแล้วนะคะ เราก็หาผู้ปกครองให้น้องนะคะ คือหลายคอกแล้วก็คือได้ผู้ปกครองไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีกสองคอกที่ฟักอยู่ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากได้น้องไปดูแลเป็นผู้ปกครองนะคะ เป็นป๊าป๊าหม่าม้าหรือเป็นพี่เป็นน้องใช่ไหม ก็เข้าไปดูได้ในแฟนเพจ Facebook ชื่อว่า
นกแก้ว for you
บ้านสามหมูซ่าด้วย นกแก้ว for you บ้านสามหมูซ่าเลยนะคะอ่าตอนนี้สวนสัตว์ย่อมๆของเรานะคะ ก็จะเริ่มขยายตัวไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า จะให้นกบินทั่วห้องไปเลยนะคะ
เต็มเลย
ดูสิ คือที่เห็นเชื่องๆแบบนี้ก็คือเราต้องเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนใช่ไหมคะ เราต้องเอาเขามาป้อนตั้งแต่เล็กเลยนะคะ เราก็ทำคลิปมาเรื่อยๆ แต่ว่าเราจะไม่ค่อยลงคลิปเกี่ยวกับสัตว์มากเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วถ้าใครแบบอยากดูคลิปเกี่ยวกับนกของบ้านเราแบบบ่อยๆใช่ไหมเข้าไปดูที่
สามหมูซ่าแฟมิลี่
ช่อง สามหมูซ่าแฟมิลี่นะคะ เป็นช่องใหม่ของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะสามหมูซ่านะคะ ก็ต้องขอตัวลาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เจอกับพวกเราในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย